ครับโซดามาแล้วเด้อครับมาดิพา ลงไปเบิ้งฐานอยู่ขี้ตม ใช่แล้วอีกผมก็ดีขึ้นไปล่างโตบัดนี้ เบิ่งครับนี่พันเทนะครับนี่ ครับ ผู้ใดอยากเรียนตมก็ คอมเมนต์มาเด้อครับ พาไปเบิ้งหมองเทแล้ว นี่ก็เทแล้วเด้อครับ แข็งแรงครับ มันคง อู้ยไปยาก เทแล้ว โอ้ไปยากครับทางก็ได้ บอกว่าค่อยเก่งดอก แต่ก็เป็นกำลังใจผมไม่เด้อ ไปผมสิไปล้างตัวอยู่ข้าง ตอนนี้กำลังไปล้างตัว อยู่ข้างหน่อยเด้อครับหน้าบ้านของ พี่นัทกับพี่เพชร เสียงผู้ใดเล่นน้ำตามๆอยู่นั่นบัดนี้ ไปเบิ้งไปเบิ้ง ผมนี่พาไปเบิ้ง เอ้าเฮียตัวนี้
อาบน้ำครับ
เฮียเฮ็ดหยังเฮีย
อาบน้ำครับ
อาบน้ำติเฮีย เอ๊ะหนาวปะครับ
หนาวครับหนาว เล่นตุ่มอยู่เบิดมือแล้วครับนี่
ผมอยู่มันเมื่อ
ปลาก็ได้เป็นปลากินกันจริง
ผมก็ดีล้างตัวกันล่ะบัดนี้
จัดไปครับจัดไป ชีวิตต้องสู้ครับ ชีวิตต้องสู้ครับ
มันบ่สู้เด้
ไม่รอด
ครับก็เรียบร้อยแล้วครับล้างตัว ขอบคุณนะครับ ทุกกำลังใจที่ติดตาม ที่กดไลค์ให้ผม คลิปนี้ก็ เท่านี้ก่อนเด้อครับ ขอบคุณครับ